สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ พอดีนะครับมันมีอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามานะครับเมื่อวันที่สามนะครับเดือนนี้เลยนะครับ ก็คือเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ นั่นก็คือรายการอัปเดตประจำวันที่สามกันยานะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับระบบสัตว์วิญญาณนะครับนะ ก็แล้วก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงบั๊กนะครับ แล้วก็พวก ยู ไอ ครับคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบสัตว์วิญญาณนะครับ ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับนะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการเพิ่มนะครับ เก็บเขาเรียกอะไร เก็บไอเทมนะครับ มา craft นะครับ เพื่ออัปเกรดระบบของสัตว์วิญญาณนะครับนะนะนี่อย่างที่บอกนะครับ เงื่อนไขนะครับในการปลดล็อกระบบนะครับ ก็จะผู้เล่นเนี่ยนะครับ ต้องผ่านภารกิจเลเวล สี่สิบ นะครับ ระบบ rune นะครับ และผู้เล่นจะต้องผ่านภารกิจเลเวล หกสิบ นะครับ ระบบสัตว์วิญญาณนะครับ มันก็มีการที่เราเนี่ยนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องไปทำ quest นะครับ ระบบสัตว์วิญญาณก่อนนะครับนะถึงจะมาเก็บไอ้นี่ได้นะครับเนี่ยไอเทมตุ๊กตาวิญญาณนะครับนะตุ๊กตาวิญญาณนะก็จะเพิ่มในเรื่องของอัตราโจมตีกายภาพนะครับ เวทนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกาะกายภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องใส่รูนแดงได้อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็คือง่ายๆเนี่ยระบบอัปเดตสัตว์วิญญาณเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถติดตั้งรูนเพิ่มได้นะครับ ผู้เล่นนะครับก็สามารถที่จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับของระบบนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของอันนี้นะครับ เดี๋ยวนะพาทำแล้วกันเนาะพาทำนะครับเนี่ยวิธีเข้าเล่นนะครับก็คือ ถ้าเราเกิดเราผ่านภารกิจนะครับการปลดล็อกระบบสัตว์วิญญาณแล้วนะครับนะก็จะสามารถลง dungeon นะครับ เพื่อหาของได้นะครับนะ dungeon เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วยระดับการป้องกันเนี่ยห้าระดับนะครับ แต่ละชุดเนี่ยนะครับ ก็จะยากขึ้นตามระดับนะครับนะก็จะมีกำจัดระบบป้องกันห้าตัวนะครับ แล้วก็บวกวิญญาณประจำวิหารหนึ่งตัวนะครับ พอชุดที่สองเนี่ยมันก็จะต้องกำจัด monster ใน dungeon นั้นนะนะครับสิบตัวนะครับ แล้วก็วิหารหนึ่งตัวนะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมพอชุดที่สามเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิบห้าตัว ชุดที่สี่ก็เป็นยี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ชุดที่ห้าเนี่ยจะเป็นยี่สิบห้าตัวนะครับ เมื่อ กำจัดได้หมด ห้า ชุดนะครับนะกำจัดให้หมด ห้า ชุดเนี่ยนะครับสัตว์วิญญาณจ่าฝูงเนี่ยประจำวิหารเนี่ย ซึ่งเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยนะครับนะตามที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะปรากฏตัวนะครับแล้วก็ให้เรากำจัดนะครับก็จะจบภารกิจนะครับของการลง dungeon ระบบสัตว์วิญญาณนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตามที่อัปเดตมาเลยนะครับ นะแล้วก็ของรางวัลนะครับใน dungeon สัตว์วิญญาณเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกประจุวิญญาณนะครับเนี่ยต่างๆครับนี่อันนี้ก็จะเก็บสะสมนะครับเพื่อมา craft นะครับเพื่อมา craft หรือเพื่อมา อัพเลเวลนะครับของระบบสัตว์วิญญาณนั่นเองนะครับนะ แล้วก็มันจะมี dungeon สัตว์วิญญาณนะครับศึกจำลองเบียร์ คาโกนะครับนะก็คือเสือขาวนั่นเองนะครับเนี่ยเงื่อนไขนะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องจัดปาร์ตี้สี่คนนะครับแล้วทุกคนต้องติดตั้งสัตว์วิญญาณประจำวิหารร่างเต็มวัยด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือ เราจะต้อง อ่าอัปเกรดสัตว์วิญญาณของเราเนี่ยนะครับให้เป็นร่างเต็มก่อนนะครับถึงจะ สามารถที่จะมาลง dungeon อ่าเบียร์โกเบียร์คาโกได้นะครับนะ ประจุวิญญาณคูณสามนะครับโครงวิญญาณเบียร์คาโกหนึ่งชิ้นนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ ก็คือเหมือน บัตรสะสมนะครับตั๋วสัตว์ขี่นั่นแหละครับนะเสือขาวเบียร์คาโกนะครับเนี่ย นี่เท่เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของประจำอัปเดตนี้เลยนะครับนะถ้าใครได้ขี่เนี่ยเท่นะครับแล้วก็ ถ้า ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปดูในฟังก์ชันนะครับก็จะรู้ว่าไอ เบียร์คาโกเนี่ยนะครับสัตว์ขี่ตัวเนี้ยนะครับมีคุณสมบัติค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะที่เราจะมาเก็บสะสมนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวนะพาทำแล้วกันนะครับนะเอ่อระบบ สัตว์วิญญาณครับเนี่ยเริ่มต้นนะครับก็อย่างที่เงื่อนไขที่บอกนะครับผู้เล่นจะต้องมีเลเวลสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ผ่านการปลดล็อกเลเวลเอ่อปลดล็อกเอ rune ก่อนนะครับนะถึงจะ เล่นได้นะครับแล้วถ้ามาดูในช่อง อ่า rune เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีช่องเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมนะครับ ก็คือช่องอ่าติดตั้งสัตว์วิญญาณนั่นแหละนะครับเนี่ยตอนนี้นะยังไม่มีครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำภารกิจนะครับ แล้วคราวนี้ผู้เล่นนะครับต้องเข้าทำภารกิจนะครับ ก็ให้เลือกที่เมนูนะครับแล้วเลือกที่ภารกิจนะครับแล้วก็เลือกที่รับได้เนี่ยนะครับนะแล้วก็เลือกที่เปิดระบบนะครับเห็นไหมมันจะมีเลเวลหกสิบนะครับระบบสัตว์วิญญาณเพิ่มเข้ามานะครับนะ กดเข้ามาดูนะครับเราก็จะต้องไปหา เอ็น พี ซี นะครับนักล่าสมบัติ ลาดนะครับนะ เริ่มต้นนะครับให้ผู้เล่นเนี่ย ไปที่ ป้อมปราการตะวันออกเลยนะครับหรือว่าผู้เล่นเนี่ยจะเดินตาม quest ก็ได้นะครับเนี่ย กดแล้วก็ auto quest ไปก็ได้เนี่ยนำทางเนี่ยมันก็จะเดินนะครับแต่ว่ามันจะช้านะครับนะให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าที่ เจ้าหน้าที่การรถไฟได้เลยนะครับแล้วก็เลือกที่ป้อมปราการตะวันออก เออนะกดผิดนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ กดผิด เอามานี่เลย กดผิดเลย กลับก่อนกลับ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  โอ้ใบคาถาปากลับอยู่ไหนเนี่ยอ่า เอาไม่ไม่มีไม่ได้บอกไว้เหรอเนี่ย เอ๊ะน่าจะมีนะ นี่อยู่นี่โอเค เดี๋ยวคาถาพากลับก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกใหม่ ป้อมปราการตะวันออก เอ้า กดผิดอีกแล้ว เอาไม่เป็นไรอันนี้ก็ยังดี นะ นี่เจอแล้วนะครับป้อมปราการตะวันออก โอเคไปนะ แล้วก็ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ชึบนะครับนี่นักล่าสมบัติลัดนะครับนะ เราก็คุยกับเขาไปนะครับเขาก็จะให้ภารกิจนะครับเอ่อเปิดระบบ อ่าสัตว์วิญญาณมานะครับเราก็รับภารกิจนะครับพอรับภารกิจมาแล้วเนี่ยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะออกกลุ่มก่อน ติดกลุ่มอะไรเนี่ย อ่าอันนี้นะครับนะ ก็ไปพบนะครับไปพบโจรนะครับไปพบโจรซึ่งโจรก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเนี่ย เอ็น พี ซี นี้นะครับโจรนักล่าสมบัติปลดเกษียณนะครับ เราก็คุยกับเขานะครับสวัสดีนะครับ คุณคือโจรใช่ไหมนะครับเนี่ยนะ เราก็คุยกับเขาไปนะครับคุยไป คุยไปนะครับ คุยไปนะ ชึบคุยไปนะครับแต่แล้วเนี่ยโจรก็จะหายไปเห็นไหมนะครับ โจรเนี่ยจะไปอยู่ที่ปาก ทางของถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับให้เรา คุยกับ เอ็น พี ซี สามสหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนเลยนะครับนะเราก็เลือกถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยก็จะวาร์ปมาที่ถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับให้ออกวาร์ปนี้ได้เลยนะครับ ชึบ พอออกวาร์ปนี้มาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี โจรนะครับ นี่ เห็นไหมปึ๊บนะครับ เราก็เลือกเอ่ออันนี้ก็ได้ข้อล่างนะครับนี่ แล้วก็คุยกับเขาไปนะครับ คุยกับเขาไปปึ๊บ อ่าคราวนี้นะครับ คุยเสร็จเนี่ยนะครับ เราต้องไปพบอ่า กลไกที่ถูกซ่อนไว้นะครับ ซึ่ง มันก็จะอยู่ในถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับ ชั้นที่สองนะครับถ้ำสัตว์ปีศาจชั้นที่สองอ่ะเราก็กดเดินแบบ auto quest ก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าก็ระวังด้วยนะครับนะถ้ำสัตว์ปีศาจชั้นที่สองนะครับสำหรับผู้เล่นที่ ยังไม่ไหวนะครับนะ ก็ แนะนำนะครับว่าต้องเอ่ออัพตัวละครนะครับให้ดีก่อนนะครับ แล้วค่อยมา เปิดระบบรูนแล้วกันนะครับ ก็เดินไปนะครับ ชั้นที่สองชึบชึบชึบถึงแล้วนะครับ ถ้าการเดินแบบ auto quest นะครับ มัน ช้านะครับ ก็ เดิน manual เอาเองเลยก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ชั้นที่สอง เข้ามานะครับ ก็ คือนะครับ ก็ต้องมาคุย ไม่ใช่มาคุยสินะครับ มา มาทำ quest ตรงจุดนี้นะครับ เดินมาเดินมาเดินมา เดี๋ยวขอใส่เกราะมือตาก่อนนะครับ นี่ ตรงจุดนี้นะครับ นี่จุดนี้นะครับนี่ คุยนะครับ กับกลไกที่ถูกซ่อนไว้นะครับนะ คือคือคุยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไล่ตาม quest ต่อเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ไป รวบรวมชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเป็นรูปร่าง quest ตรงนี้นะครับ กดรวบรวมปุ๊บนะครับนะก็ได้อีกนะครับ แล้วก็มันก็จะไปให้หากลไกที่ถูกซ่อนไว้อีกนะครับ ก็เดินมา อยู่ตรงนี้นั่นเองกลไกเนี่ยเห็นไหม นะครับ แล้วก็มันจะให้ไปรวบรวมชิ้นส่วนนะครับ ระวังโดนมันตบตายนะครับนะสำหรับผู้เล่นที่ยัง ยังไม่ไหวกับดันนี้นะครับคือ อ่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็ จะให้ไปหากลไกนะครับ ที่ถูกซ่อนไว้อีกนะครับ ถ้าดูในแมปนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมแผนที่นะครับ จุดสีฟ้านะครับ เราเดินไป ก็ คุยนะครับ คุย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะวาร์ปเข้าไปในถ้ำ พอเราจะวาร์ปเข้ามาในถ้ำนะครับ ก็คุยตรงนี้นะครับ คุยตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับ จะมีกลไกอยู่สามจุดนะครับ ให้เราเรียงนะครับ เรียงยังไงก็ได้นะครับนะ เอาอันนี้หนึ่งก็ได้นะครับนะ ใช้อันนี้หนึ่งนะครับ ลองขยับกลไกนะครับ อันนี้สองนะครับ ลองขยับกลไกอันนี้สามนะครับ แล้วก็ ชึบนะครับ ยืนยันนะครับ โอเคเนี่ย ถ้าถูกก็โอเคนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ เรียงจากฝั่งซ้าย ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มากลไกอันเล็กตรงกลางนะครับนะ ซ้ายขวากลไกอันเล็กตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาคุยกับโจรนะครับ เนี่ย โจรมันจะว้ามานะครับ นะ ก็คุยกับเขานะครับ ชึบ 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 นะ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะวาร์ปกลับมาที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือนะครับ ก็คุยกับโจรอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ชึบนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ระบบสัตว์ขี่นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วถ้าเข้าไปดูดูใน ช่องของตัวละครเรานะครับ นี่ และเรื่องนี้เราก็จะมี เจ้า เจ้านี้มานะครับ ตุ๊กตา สถิตวิญญาณนะครับ เลเวลหกสิบเห็นไหมนะครับ ก็คือผู้เล่นต้องเลเวลหกสิบนั่นแหละ ถึงจะใส่ได้นะครับ เนี่ย เพิ่มอัตราโจมตีนะครับ นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งเวทและกายภาพนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะกายภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เพิ่มช่องใส่รูนแดงอีกหนึ่งช่องนะครับ ถ้าเราเพิ่มระดับ เห็นไหม ถ้าเราเพิ่มระดับเนี่ย ก็จะเป็นนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมนะครับ ก็จะมี buff อีกนะ buff นะครับ ผู้ได้รับ buff นะครับ สัตว์วิญญาณระดับหนึ่งนะครับ ทักษะ นะครับ เรียกสัตว์วิญญาณที่สถิตอยู่ ในสิ่งของออกมานะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหม พอเราใส่ ระบบสัตว์วิญญาณเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มรูนขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับนะ ถ้าอัปเกรดนะครับ รูนก็จะเพิ่มขึ้นมาสองช่องนะครับ ตอนนี้เราสามารถใส่รูนได้เพิ่มแล้วนะ แต่ตัวละครน้ามีรูนแค่อันเดียวนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ จะมาเข้าสู่การที่เราจะลง dungeon นะครับ ก็คุยกับ อ่า เอ็น พี ซี เนี้ยแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีการลง dungeon นะครับ อ่า โจรนักล่าสมบัติปลดเกษียณเนี่ยนะครับ dungeon เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนะครับ เนี่ย วิหาร แก๊งสเตอร์นะครับ แล้วก็วิหาร เอ่อ เลด เลปเทอร์นะครับ เนี่ยนะ ถ้าเราเล่นเนี่ย เราก็เลือกนะครับ มันสามารถตั้งปาร์ตี้ได้ทั้งหมด สี่คนนะครับ นะ ก็คือเข้าไปลงแล้วก็เก็บ ชิ้นส่วนนะครับ เพื่อที่จะมา craft นะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือตัวเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมมีชิ้นส่วนนะครับนี่ นะ ครับต่างๆนะครับ มาดูของรางวัลของรางวัลนี่ครับนี่ก็จะเป็นตะโก้นะครับ นี่ นะครับเนี่ยเสือนะครับ เดี๋ยวลองขี่ครับเนี่ยโอ้โห เท่จัดนะครับเท่จัดนะครับผู้เล่นนะครับต้องมีไว้ในครอบครองแล้ว แต่มันก็ อาจะบอกว่าค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานะครับนะในการเก็บสะสมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องอัพ อ่า อ่าสัตว์เอ่อตุ๊กตาสัตว์วิญญาณของเราเนี่ยนะครับ ให้เต็มก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าไปหาไอ้ ใบ สะสมนะครับ เบียร์เบียร์คาโกนะครับเสือขาวเนี่ยได้นะครับ เท่เลยนะครับตอนวิ่งนะครับ นี่ตอนโจมตีนะครับถ้าตอนโจมตี อ่าอันนี้ตอนนั่งนะครับนี่ตอนอยู่เฉยๆนะครับ จัดว่าเท่เลยนะนะครับ เรามาดู คุณสมบัติกันสักหน่อยนะครับนี่ สมบัตินะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับนะเพิ่ม เอช พี นะครับ สองพัน นะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับโจมตีกายภาพร้อยหน่วยนะครับเพิ่มร้อยหน่วยเลยนะนะครับ มาดูทักษะครับ มาดูทักษะนะครับนี่นะทักษะกดใช้นะครับ มหานักสัตว์ กระหน่ำภพนะครับเห็นไหมนะครับ เอ่อมันมีเงื่อนไขนะเห็นไหมแสดงผลรอบตัว เป้าหมายนะครับที่สิบสองช่องนะ ถ้าความเร็วนะครับเคลื่อนที่ของผู้ใช้มากกว่าความเร็ว เคลื่อนที่ของเป้าหมายเนี่ยนะครับเป้าหมายลด เอช พี หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยเลยนะครับดูดินะครับทุกอย่างเลยล่ะเนี่ย นะครับ โหจัดว่าดีมากเลยนะ เอ็ม พี Max นะครับมากกว่า เอ็ม พี เป้าหมายก็ลด เอช พี หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนะครับ ดีมากเลยนะครับนะแล้วถ้า อ่า ถ้าน้อยกว่าล่ะถ้าน้อยกว่าถ้า เอ็ม พี Max ของผู้ใช้ มากกว่า เอ็ม พี Max ของเป้าหมาย เดี๋ยวดูถ้าน้อยกว่าก่อนถ้าน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าเนี่ยนะครับ เงื่อนไขเงื่อนไขถ้าน้อยกว่า ถ้าความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้ใช้นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับความเร็วการเคลื่อนที่ของเป้าหมายเนี่ย ก็เป้าหมายจะลด เอช พี สองพันห้าร้อย หน่วยนะครับก็คือ ถ้ามากกว่าเนี่ยลด หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งร้อย หน่วยนะครับถ้าน้อยกว่าเนี่ยก็จะลด อ่า สองพันห้าร้อย หน่วยนะครับก็ถือว่ายังลดอยู่นะโอเคเลยนะครับเนี่ย ครับ มันมีหลายเงื่อนไขมากเลยนะ นะครับเห็นไหม ถ้าเกาะเวทของผู้ใช้มากกว่าเกาะเวทของเป้าหมายนะครับ ก็เป้าหมายลด เอช พี หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนะครับเห็นไหม ถือว่าโอเคเลยนะครับนะ ท่านี้นะครับ มหานักสัตว์กระหน่ำภพ ก็เดี๋ยวนะจะลงให้ดูแล้วกันนะครับนะนะไม่มีปาร์ตี้แต่ มอนค่อนข้างโหดนะครับนะเป็นมอนที่มี skill นะครับ เดี๋ยวสร้างลงไปให้อ่าผู้เล่นได้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เนี่ยก็กดลงทะเบียนนะครับ นะแล้วก็สร้าง dungeon นะครับ ก็จะมีเวลาในการเคลียร์มอนเนี่ยนะครับ รอบเนี่ยก็คือสามสิบนาทีนะครับเนี่ยนะเข้า dungeon แล้วกัน นะ ก็คือรอบแรกเนี่ย เราจะต้องกำจัด ห้าตัวถูกไหมห้าตัวนะครับ เฮ้ย ลงมาก็เลือดลดเลยเหรอ โอ้ลงมาก็เลือดลดเลย เนี่ยเราต้องกำจัดไอ้เนี่ยห้าตัวนะครับเนี่ยระบบป้องกันเนี่ยครับ ซึ่งไอ้ระบบป้องกันเนี่ยมันไม่ยากหรอก เราจะโดนเราจะโดนอ่าเวทอยู่เรื่อยๆนะเนี่ย ถ้าเราต้องรีบเดินนะเราต้องรีบเดินนะครับเราต้องรีบเดินรีบเดิน การเลือกเป้าหมายเนี่ย ใช้เป็นอ่าไอ้นี่แล้วกันนะครับใช้เป็นไอ้นี่ อ่า monster กิจกรรมนะครับเนี่ยใช้เป็น monster กิจกรรม ยึด บันทึกบันทึกบันทึกนะครับ มันถึงจะติดนะครับถ้าเป็นเป้าหมายแบบ monster ทั่วไปเนี่ยมันไม่ติด สองแล้วนะครับกำจัดอีก กำจัดอีกสองตัวนะครับกำจัดโอ้โห โอ้โหเดินช้าเลยอ่ะ จะตายเอาจะตายเอา จะตายเอาจะตายเอา ลดรัวๆ จะรอดไหมเนี่ยเลือดอยู่เหลืออยู่หกพัน นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปกำจัดไอ้เนี่ยนะครับกำจัดทิ้ง เอาตาย ตายเราก็สามารถเข้าใหม่ได้นะครับเนี่ยเราก็ต้องไปกำจัดไอ้ทิ้งแก๊งสเตอร์นะครับ ตายเข้าใหม่ได้นะครับ ในขณะที่ยังมีเวลาอยู่นะครับ อาจจะเล่นไม่จบนะ เล่นเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ย ก็เข้า dungeon นะครับ เข้าใหม่นะครับ แล้วก็ไปกำจัดเจ้า Pink Gangster นะครับ ชื่อนะ นี้มาแบบเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราเดินต้องเดินหาเลยนะครับว่าไอ้เจ้า Pink Gangster เนี่ยมันอยู่ไหนครับ มันจะเป็นอ่า mini boss นะฮะนั่นแหละครับนะ mini boss เดินหาเลยแล้วก็ไปเคลียร์นะครับ เฮ้ยนะมันจะปล่อย skill ให้เราตลอดนะครับ มันไปเกิดอยู่ตรงไหนวะนี่อันนี้เจอละเจอละนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมนะครับ โอ้ยไม่ใช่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  เดินหาก่อนนะ อยู่ไหนเนี่ย นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ด้านบนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยแหละเจ้าตัวเนี้ยแหละ โอ้โหนะครับนี่ เหมือนมีเสาอัคคงอัคคีด้วย นี่โดนหมอกแห่งเทล่าไป เฮ้ย เออตายโอ้โห นี่มอนโหดจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะตั้งตี้ลงมา สี่คนนะครับนะเขาจะได้ช่วยกันเคลียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบการ อัปเกรดเข้ามาใหม่นะครับก็คือระบบสัตว์วิญญาณนะครับเนี่ยเราก็จะได้ในการเพิ่มช่องเก็บรูนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ผู้เล่นนะครับก็เข้ามาลองเล่นกันดูได้นะครับนะ นะว่าเป็นระบบที่เข้ามาใหม่ที่ดีมากนะครับแล้วก็ยังได้สัตว์ขี่เสือขาวเบียร์คาโกนะครับซึ่งค่อนข้างเท่นะครับเท่เลยแหละ แล้วก็มีคนคุณสมบัติที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับนะเอ่ออัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับในเกม asura online นะครับแล้วก็ น้าแอ๊ดgaming นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถที่เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับนะส่วนไหนที่น้าตอบได้นะครับมีความรู้เนี่ยนะครับน้าก็จะตอบให้นะครับยินดีตอบนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย